สวัสดีค่ะทุกคน ฝากอ่ากดติดตามหน่อยเด้อฝากกดติดตามอ่านะ ยูทูบใหม่ของเฮานี่เด้อเฮากำลังสร้าง ยูทูบ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสร้าง ยูทูบ ต่อเนาะทุกคน นั่นแหละเนาะทุกคนอ่ามื้อนี้ก็ได้ออกมาอ่า กินลมชมวิวอยู่เถียงไร่เถียงนา บรรยากาศดีดีลมวีวีเนาะทุกคน สดชื่นอีหลีอะลอ ນັ່งแนมซ้ายแนมขวาโอ้ย ว่าซั่นเนาะเดือนสิบเอ็ดสิบสองแล้วทุกคนเกี่ยวข้าวเนาะบางคนก็เกี่ยวแล้วแล้วบางคนก็บ่ทันได้เกี่ยว แต่เฮานี่ก็ใกล้สิเกี่ยวแล้วเนาะทุกคน ออกมาสำรวจเบิ่งไร่เบิ่งนาเนาะมานะ มาอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นว่ามาเป่งน้ำนาให้น้ำนามันแห้ง แล้วก็เฮาก็สิได้เกี่ยวข้าวกันเนาะทุกคน บอกเลยว่าบรรยากาศ สิตกยามแล้งแล้ว ลมมันก็เย็นวีวีเนาะทุกคนโอ้ยจะแม่นสดชื่นในหัวอกหัวใจ ผู้ใดที่ บ่ทันได้เกี่ยวข้าวก็มาเกี่ยวช่วยแหน่เด้อเนาะมาเกี่ยวช่วยสาวลาวเทิงแหน่ เนาะทุกคนเป็นหยังอันคือว่า ชื่อ ยูทูบ สาวลาวเทิง ข้อยเป็นคนลาวเทิงเนาะทุกคน <laughs> แต่บ่บ่ยังบ่อยากแสดงอะ ในการเว้าลาวเทิงเนาะ ข้อยเป็นคนอ่าลาวเทิงแต่ว่าข้อยก็เว้าภาษาลาว เนาะเพราะว่าข้อยมาอยู่ลาวแต่ก่อนข้อยก็เป็นลาวเทิงชนชาติลาวเทิงหั้นแหละแต่ว่าข้อยมาอยู่ลาวแล้วข้อยก็เว้าลาว ลาวเทิงก็เว้าได้เนาะลาวก็เว้าได้ผู้ไทยก็เว้าได้ แต่ว่าข้อยบ่บ่ได้เว้าเนาะบ่ได้สิเฮ็ดคลิปเว้าลาวเทิงอ่าภาษาลาวเทิงสู่ฟังเนาะทุกคน ผู้ใดที่มักภาษาอ่าลาวเทิงก็ ฝากกดไลก์กดติดตามแหน่เด้อเนาะเผื่อว่าเราสิเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับอ่า ชนเผ่าลาวเทิงให้ทุกคนเบิ่งหั้นน่ะเนาะเออหลายคนก็สิมักในอ่าภาษาต่าง ต่างถิ่นต่างฐานเนาะแต่ว่าเราก็ เราก็มักคือกันเนาะภาษาต่างถิ่นต่างฐานก็แต่ว่า เอาเว้าง่ายง่ายเราก็เป็นลาวเทิง หลายคนก็เป็น อ่าอยู่ในลาวเรานี่แหละ แต่ว่ามันเป็นชนเผ่าลาวเทิงเนาะมันก็เป็นลาวเทิงอ่าลาวเทิงลาวลุ่มลาวสูงแบบซี้เนาะทุกคนลาว กลางมีหลายหั้นแหละแต่ก็คนลาวคือกันเนาะแต่ว่าเราก็เป็นคนลาวเทิงชนชาติลาวเทิงเว้าภาษาลาวเทิงก็ได้เนาะเว้าภาษาลาวก็ได้ เว้าได้หมดทั้งสองสามภาษาหั้นแหละเนาะผู้ทอกผู้ไทยก็เว้าได้คือกันเนาะทุกคน แต่ก็บ่เก่งบ่เก่งเท่าว่าเพิ่นเป็นคนอ่าภาษาเพิ่นเองเนาะ เราก็เว้าได้อยู่ภาษาลาวเทิงก็ได้เนาะทุกคน เว้าได้อยู่แต่บ่เก่ง เพราะว่าเราก็มาอยู่ลาวมาอยู่ลาวตั้งแต่อายุประมาณเจ็ดแปดปีนี่แหละ แต่ว่าลาวเทิงนี่เราเว้าได้เนาะเพิ่นเว้าเราก็เข้าใจ เพราะว่าพ่อเราก็เป็นคนลาวเทิงเราก็เป็นคนชนชาติลาวเทิงเนาะทุกคนเราก็เลยใช้ชื่อ ยูทูบ